ก็นั่นแหละแล้วน้องไม่ไปดูมันหน่อยหรือไง
จ้ากูไลฟ์สดเลยจบ
ก็ไลฟ์ก็ไลฟ์ครับไม่เป็นไร
อ๋อไม่รู้จักใช่ไหมคะว่าใครอ๋อไม่รู้จักใช่ไหมคะว่าใคร
คือตอนนั้นก็ต้องรีบเช็ครถอะค่ะ เพราะว่าเราขับกันมาไกลมากขับมาจากกรุงเทพมาเชียงใหม่แล้วเพิ่งถึงเชียงใหม่นะวันนั้นนะคะบนรถไม่มีใครเมาค่ะ
ฉันพยายามตั้งใจจะแสดงความรับผิดชอบแล้วแต่ฉันทำได้เท่านั้น ฉันโดนยกเลิกงาน ระหว่างที่พักงานฉันก็โดนหักตังค์เยอะมากแบบ
ทำเอาโซเชียลเดือดมากๆกับข่าวอินฟลูขับรถชนสุนัขแต่ไม่สนใจ มัวแต่บอกว่ารอประกัน เราไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ
เขาก็บอกอยู่ไม่เมาพี่ก็ยังจะพูด
ก็นั่นแหละแล้วน้องไม่ไปดูมันหน่อยหรือไง
จ้ากูไลฟ์สดเลยจบ
ก็ไลฟ์ก็ไลฟ์ครับไม่เป็นไร
อ๋อไม่รู้จักใช่ไหมคะว่าใคร
ไปดูมันหน่อยได้ไหม พี่ถามแค่เนี้ย
เดินไปดูแล้วค่ะนี่ขึ้นรถมาต้องรอประกัน
แล้วน้องจะทำไงกับมันนะครับ
ก็ต้องหาประกันนะคะเพราะหนูก็ไม่ใช่แพทย์ จะให้หนูทำยังไง
แล้วจะปล่อยไว้อย่างนั้นเหรอ
แล้วจะให้ทำยังไงที่ประกันหนูก็ต้องรอ
หนูก็เรียกโรงพยาบาลดิ
ลงมาอะไร
ก็หนูก็ search ดิหนูไม่ search ล่ะ
search ไม่ได้หรอกค่ะเพราะก็ไม่รู้ พอเกิดเหตุเจ้าของหมาก็ไม่ออกก็ไม่มีใครรับผิดชอบ
มันไม่มีเจ้าของหมาครับมันเป็นหมาจรจัด
ก็เพราะมันไม่มีหนูถึงต้องโทรแจ้งประกันก่อน
ส่งไปแล้วค่ะ
โดยคุณสุพิธานพลเมืองดีได้เขียนเล่าผ่าน Facebook ว่า บอกรอประกันแต่ตอนนี้หนีหายไปแล้ว มาบอกผมว่าไม่รู้จักใช่ไหมว่าเขาเป็นใคร ใช่ครับ ผมไม่รู้จัก แต่ที่รู้คือคุณทิ้งชีวิตหนึ่งนอนหายใจอิดโรยอยู่ที่นี่ หมาก็มีชีวิต ฝากช่วยกันแชร์หน่อยครับ เพื่อชีวิตชีวิตหนึ่ง คุณสุพิธานตัดสินใจพาน้องหมากลับบ้าน ภายหลังจากที่พาน้องหมาเข้ารับการรักษาแล้วนั้น ได้มีการอัปเดตอีกครั้งว่า เบื้องต้นจากฟิล์มเอ็กซเรย์ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าน้องกระดูกสันหลังหัก กระดูกเชิงกรานหัก และกระดูกขาหัก มีสิทธิ์ที่จะพิการสูง ตอนนี้ไม่สามารถควบคุมอุจจาระและปัสสาวะได้ เนื่องจากเส้นประสาทได้รับความเสียหาย ตอนนี้น้องต้องส่งตัวไปอีกโรงพยาบาลเพื่อทำการผ่าตัด หมอแจ้งเบื้องต้นค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในการผ่าตัดรักษาทั้งหมด ส่วนเรื่องของใบประเมินราคาค่ารักษาผมจะมาแจ้งอีกทีครับ ตอนนี้กำลังรอรถทางโรงพยาบาลมารับ ตัวน้องส่งอีกที่หนึ่งเนื่องจากผมเป็นกระบะไม่อยากให้น้องตากแดด ทางคุณสุพิธานได้อัปเดตอีกครั้งว่า ตอนนี้มีคุณเติ้ลคนใจดีอีกหนึ่งคนอาสาออกค่าใช้จ่ายในการรักษาให้ทั้งหมด ส่วนเงินที่มีคนโอนมาก่อนหน้านี้ จะนำไปใช้ในการจ่ายค่ารักษาเบื้องต้น และรถนอกที่จะนำน้องหมาส่งโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัด ต่อมาคุณสุพิธานได้อัปเดตเพิ่มเติมอีกว่า คนที่ผมปะทะคารมด้วยเขาคือนุ้งตี้ ส่วนคนขับจะเป็นอีกหนึ่งคนไม่ใช่นุ้งตี้ ส่วนน้องหมาตอนนี้ถึงมือหมอปลอดภัยแล้วครับ พรุ่งนี้จะอัปเดตอาการให้ทราบ แต่น้องมีโอกาสที่จะพิการสูงมาก นอกจากนี้ยังมีโอกาสเสียชีวิตได้จากความเจ็บปวด ทางด้านของนุ้งตี้ได้ออกมาโพสต์คลิปในมุมของตัวเองในวันที่เกิดเหตุ พร้อมอัดคลิปชี้แจงด้วย ลองไปฟังฝั่งนุ้งตี้กันค่ะ
ไม่ได้เมาใช่
แน่ใจค่ะพี่เมาหรือเปล่า
เออแล้วน้องก็รับผิดชอบหน่อยดิ
แล้วไม่ใช่พี่แต่ว่า
ไม่แล้วน้องชนมาน้องก็รับผิดชอบหน่อยดิ
เดี๋ยวเขารอประกันอยู่
น้องก็เดินไปดูมันหน่อยได้ป่ะ
ก็เดินไปดูแล้วนี่ใครเดินไปดู
เดินไปดูตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ในคูน้ำไม่เห็นหรอที่เดินไป
เออน้องก็เดินไปดูดิ
แล้ว
แล้วน้องจะช่วยเหลือมันยังไงอ่ะ
ก็ต้องรอประกันค่ะพี่ ต้องรอประกันรถพังรถคันนี้ 1,200,000
ก็ใช่แล้วไงแล้วรถพังแล้วชีวิตนึงอ่ะแล้วน้องทำยังไง
ชีวิตหนึ่งอันนี้หนูเข้าใจแต่หนูต้องรอประกันเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าประกันเขาจะจัดการยังไง
แล้วน้องจะมาขึ้นรถอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะ
ทุกคนดูนะคะมาถึงมาโวยวายแล้วกูก็ชนหมากูก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วมากล่าวหาว่าเมาด้วยค่ะเดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจเลยก็ได้นะเธอ
พี่ไม่ได้กล่าวหา พี่แค่ถามว่าน้องเมาหรือเปล่า
ก็เขาก็บอกอยู่ไม่เมาพี่ก็ยังจะพูดได้ว่าให้เมา
แล้วน้องไม่ไปดูมันหน่อยหรือไง
จ้ากูไลฟ์สดเลยจบ
อันนี้ตี้ขอชี้แจงเรื่องขับรถชนหมานะคะ คือตี้จะบอกว่าตี้ไม่ใช่คนขับตี้เป็นคนนั่ง แล้วคือพอมันเกิดเหตุพี่ผู้ชายคนนั้นก็วิ่งมาถามก่อนเลยว่าเป็นอะไรกันไหม ซึ่งตี้ก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แต่ว่ารถพัง คือตอนนั้นก็ต้องรีบเช็ครถอะค่ะ เพราะว่าเราขับกันมาไกลมาก ขับมาจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ แล้วเพิ่งถึงเชียงใหม่นะวันนั้นนะคะ พอดูรถเสร็จปุ๊บอ่ะคราวนี้ก็คือรถเสียหาย มากๆอยู่ ตี้ก็เลยแบบเดินไปดูหมา ฉันไม่ใช่คนขับชนนะ แต่ว่าฉันเป็นคนนั่งมาแถบข้างๆเลย ข้างที่ชนหมาเลย ฉันก็เลยเดินไปดูหมา พอเดินไปดูหมาก็เห็นยายผู้หญิงคนที่เขาแบบใส่เสื้อชมพู ฉันก็ถามว่า หมาตัวนี้มีเจ้าของไหมอะไรอย่างนี้เผื่อแบบจะได้แสดงความรับผิดชอบหรือจะให้ประกันเคลียร์ให้ แต่เขาตอบมาว่าไม่มีเจ้าของ ซึ่งตอนนั้นตี้ก็ไม่รู้จะทำไงตี้ก็บ่นว่าเฮ้ยสงสารทั้งหมาสงสารทั้งรถเลย ก็เลยกลับมาบอกเจ้าของรถ คราวนี้ก็โทรคุยกับประกัน ประกันก็บอกว่าให้รอประกันมาที่บ้าน ให้กลับบ้านเลย แล้วตอนนั้นตี้ก็ต้องกลับเพราะว่าเราก็ไม่รู้อะค่ะ เชียงใหม่ไม่ใช่บ้านตี้ แล้วคือตอนที่เกิดเหตุพี่ผู้ชายเขาไม่ได้พูดดีๆ เขาเดินมาจู่ๆโวยวายแล้วกาดบอก ตี้เมาตี้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย บอกว่าพวกเราเมา เราขับกันมาจากกรุงเทพถ้าเมาขับมาไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย ยินดีให้ดูกล้องวงจรหน้าร้านเหล็กนั้นก็ได้ค่ะ ไม่รู้เป็นร้านเหล็กหรือร้านอะไรค่ะ ยินดีให้ดูกล้องได้ค่ะ บนรถไม่มีใครเมาค่ะ ส่วนตรงนี้ตี้ก็ต้องขอโทษตรงที่แบบเหมือนอาจจะอารมณ์ร้อน คือที่เราอารมณ์ร้อนเขาบอกว่าเราไม่ได้ดูหมาตี้ก็เลยแบบรู้สึกอ่ะเราไม่ดูหมายังไง เราเดินไปดูหมาแต่ตอนนั้นเราทำอะไรไม่ได้เลย มันเป็นช่วงตอนตี 5ทุกคนตอนกลางคืน แล้วบนรถน่ะขน iPad iPhone มาเยอะมาก เยอะมากๆอะค่ะ ประมาณ 20-30 เครื่อง แล้วเราก็กลัวโจรจะแบบ
ปล้นหรือเปล่ามาขโมยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วตี้ก็ไม่ใช่คนขับชนแล้วคราวนี้เหมือนก็มีคนมาคอมเมนต์บอกช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลทีเพราะตอนนี้พาน้องมารักษาซึ่งตี้ก็โอนช่วยจ่ายไป1,000เพราะตี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะตี้ไม่ใช่คนขับชนนะคะ ส่วนตรงนี้ตี้ก็ต้องขอโทษตรงที่ตี้หัวร้อนอาจจะแบบโมโหตรงคำพูดเขาอะค่ะที่เขาไม่พูดดีกับเราเราก็เลยแบบขึ้นไปว่าเราไม่ได้ดูหมายังไงซึ่งเราก็พยายามถ่ายคลิปเก็บหลักฐานต่างๆเพื่อให้ประกันดู ในส่วนเรื่องที่มันเกิดเหตุมันก็มีเท่านี้เลยค่ะแล้วแม่เวฟก็โทรมาติดต่อตี้ เราก็แบบ ไม่ได้รับสายเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้ข่าวว่ามันเป็นเรื่องแล้วตี้ก็เลยแบบโอเคทักหาแม่อะไรอย่างนี้โทรเล่าความจริงให้แม่ฟังว่ามันเป็นยังไงแต่วันที่เกิดเหตุตี้ก็ไลฟ์สดด้วยค่ะถ้าใครที่ดูไลฟ์สดก็จะเห็นในไลฟ์สดตี้ก็ถามทุกคนในไลฟ์สดว่าตี้ต้องทำยังไงคนในไลฟ์สดก็แนะนำมาว่าต้องกลับบ้านรอประกันอย่างเดียวเลยตี้ก็ต้องกลับอะค่ะเพราะมันอันตรายมากแล้วตี้ก็กลัวโจรปล้นกลัวกลัวสารพัดเลยกลัวหมากัดบ้างกลัวโจรปล้นแล้วกลัวรถกลับไม่ได้อีกเพราะมาไกลมากเพราะที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านตี้ตี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงเพราะมันเพิ่งเกิดเหตุครั้งแรกอะค่ะแล้วตี้ก็ไม่ใช่คนขับด้วยในส่วนตรงนี้มีเท่านี้เลยค่ะ
ฉันพยายามตั้งใจจะแสดงความรับผิดชอบแล้วแต่ฉันทำได้เท่านั้น แล้วฉันก็ได้แบบ ได้รับ บทลงโทษมาแล้วว่าคือฉันโดนยกเลิกงาน ฉันต้องพักงานไปก่อนน่ะ ซึ่งฉันก็ระหว่างที่พักงานฉันก็โดนหักตังค์เยอะมากแบบ ฉันอยากทำงานน่ะแต่ฉันต้องมาแบบมาเจอปัญหาตรง
ล่าสุดคุณสุพิธานได้อัปเดตอาการน้องหมาอีกครั้ง อัปเดตอาการน้องหมาล่าสุดนะครับ ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าน้องยังคงมีอาการคงที่ไม่ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้แย่ลง กินอาหารสัตว์ป่วยได้เพียงครึ่งกระป๋องเล็ก ต้องบังคับป้อน ปัสสาวะยังมีเลือดปะปนอยู่เนื่องจากเกิดแผลในกระเพาะปัสสาวะที่ระบายเลือดออกมาไม่หมด เส้นประสาทเสียหาย 100% น้องหมาจะได้ผ่าตัดในวันพุธที่จะถึงนี้ โอกาสที่น้องจะกลับมาเดินได้ปกติน้อยมากค่าใช้จ่ายหลังผ่าตัดรวมถึงพักฟื้น ไม่รวมส่วนแรกที่จ่ายไป 8,000 บาท อยู่ที่ 85,000 บาท พี่เติ้ลได้ทำการโอนเงินมัดจำค่าผ่าตัดเป็นจำนวนเงิน 60,000 บาทเรียบร้อยแล้ววันนี้ ขอให้ผลบุญที่พี่เติ้ลได้ทำส่งเสริมให้ธุรกิจพี่เติ้ลรุ่งเรืองและมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในวันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมน้องหมานะครับ เนื่องจากติดภารกิจ แต่ภายในวันพรุ่งนี้ผมจะไปเยี่ยมน้องหมาแล้วอัปเดตอาการให้ทราบอีกครั้ง และผมขอใช้โอกาสในโพสต์นี้ รับบริจาคล้อเข็นสำหรับน้องหมาพิการเอาไว้ด้วยนะครับ หรือใครที่มีอุปกรณ์อื่นๆเสริมสำหรับน้องหมาพิการทักแชทแจ้งมาได้ส่วนตัวเลยนะครับ ทำบุญช่วยสัตว์ร่วมกัน พาน้องได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่กันนะครับ หลายคนที่เห็นโพสต์ที่อัปเดตอาการของน้องหมาก็เข้ามาชื่นชมความใจดีของคุณสุพิธานและคุณเติ้ลที่ใจบุญออกค่ารักษาให้ทั้งหมดนะคะ ยังไงแอดก็ขออนุโมทนาบุญกับทั้งสองท่านที่ช่วยเหลือน้องหมาอย่างเต็มที่ และขอให้น้องหมากลับมาแข็งแรงโดยเร็วนะคะ